สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจ ของบริษัท joinAndCoin International นะครับ โดยทีมงาน JC Inter Online นะครับ สายงานเขียวหวานกรุ๊ปนะครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำบริษัทแล้วก็การ เปิดโอกาสสู่ทางธุรกิจนะครับ สู่โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและ มั่นคงนะครับ โดยผมประเวศ กิจสุคนนะครับ แล้วก็กลุ่มงาน JC Inter Online นะครับ นี่คือสำนักงานของบริษัท joinAndCoin นะครับ ท่านประธานได้ใช้บ้านพักของท่านนะครับ ดัดแปลงเป็นสำนักงานเพื่อ ความมั่นใจของสมาชิกจะได้ สมาชิกรุ่นเก่าๆบางท่านเนี่ยก็จะมีความหวาดกลัวนะครับ กับธุรกิจขายตรงซึ่งเปิดมาแล้วก็ปิดแล้วก็หนีหายล้มหายได้จากไปนะครับ ท่านก็เลยใช้บ้านพักของท่านนะครับเป็นสำนักงานใหญ่เสียเลยนะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ ที่ ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่เป็นสำนักงานสาขารัชดานะครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกรัชดานะครับ คณะผู้บริหารของเราประกอบไปด้วยท่านดร.สมชายหัตถจริรหาประธานบริษัทนะครับ คุณอนุวัฒน์ธรรมทัศน์นะครับเป็นที่ปรึกษานะครับ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการสคบนะครับ พลตำรวจตรีสุชาติกาญจนวิเศษนะครับ หลังจากเกษียณอายุราชการนะครับ อดีตท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภาค 8 และผู้บังคับการป้องกันอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีนะครับ หลังจากท่านที่ท่านทั้งสองได้เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึง ธุรกิจที่มีความสวยงามของ joinAndCoin และเข้ามาร่วมธุรกิจกับ joinAndCoin อย่างเต็มภาคภูมินะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ท่านอนุวัฒน์ธนวัฒน์นะครับ ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยนะครับ โดยมีท่านพลตำรวจตรีสุชาติกาญจนวิเศษเป็นอุปนายกสมาคมนะครับ และมีท่านดร.สมชายหัตถจริรหานะครับ เป็นเลขาธิการนะครับ นอกจากนั้น ท่านดร.สมชายยังได้รับนะฮะโล่บุคคลตัวอย่างในภาคธุรกิจประจำปี 2554 นักบริหารเครือข่ายยอดเยี่ยมจากพระท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ นี่เป็นทะเบียนการค้านะครับ ออกให้เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2542 นะครับ ในการทำธุรกิจก็จะต้องมีทะเบียนการค้า และจะต้องในการทำธุรกิจที่เป็น network หรือว่าขายตรงนะครับ จะต้องมีใบอนุญาตนะครับ นี่คือใบอนุญาตที่ได้รับจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2545 นะครับ นะครับ ด้วยการทำความดีอย่างต่อเนื่องนะฮะและความภาคภูมิใจของบริษัทเรานะครับ จึงทำให้ บริษัท joinAndCoin ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลพระราชทานเทพทองครั้งที่ 6 ประเภทองค์กรดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2546 นะครับ นอกเหนือจากนั้นยังได้รับโล่เกียรติคุณ จากผู้ทรงเกียรติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโล่เกียรติคุณประเภทผู้สร้างอาชีพมั่นคงโดยนายกโดยสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วอีกหลายๆ รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เรามีพันธมิตรทางการค้าของเรานะครับคงจะเห็นในรูปแล้วฮะเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะ นะครับ product ของบริษัท joinAndCoin นะครับ เรา มีสินค้าที่เป็นแบรนด์หรือเป็นบริษัทของเราก็คือยานะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่ขายดีที่สุดในบริษัทเลยนะครับ ก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับ นอกจากนั้นเราจะมีอาหารเสริมมากมายนะครับ ให้สมาชิกได้เลือกใช้เลือกซื้อแล้วก็นำไปใช้กันนะครับ เรามีเครื่องสำอางนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ บำรุงรักษารถยนต์นะฮะเรามีรถยนต์นะครับเข้ามาเป็นพันธมิตรทางธุรกิจว่าจะเป็นมิตซูบิชิทาทาเชฟโรเลตแล้วก็โปรตอนนะครับ เรามีสินค้าทางการเกษตร คือมีปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ปุ๋ยหมูค้างคาว ปุ๋ยน้ำชีวภาพ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับในด้านการเกษตรนะฮะครบครันเลยนะครับ เรามีประกันชีวิต เรามีประกันอุบัติเหตุ เรามีพรบภาคบังคับนะฮะให้กับสมาชิกนะครับ วันนี้เรามีนะครับห้างจอยมร์ทสะดวกซื้อนะครับร้านแรกในเมืองไทยนะครับ คือการแปลงรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับนั่นเองนะครับ สินค้าแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ทุกๆท่านนะก็คงรู้จักดีนะครับ คงไม่ต้องไปอธิบายว่าสินค้าเหล่านี้มันใช้ยังไงและมันชื่ออะไรทำมาจากที่ไหนนะฮะง่ายๆนะครับ สรุปนะฮะบริษัทของเราก็จะมี สินค้าหลากหลายนะฮะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เท้าจรดศีรษะนะครับ ตั้งแต่ในครัวจนถึงนอกบ้าน ตั้งแต่นอกบ้านจนถึงนอกท้องไร่ท้องนานะครับ เรามีสินค้าเรามี product ที่ครอบคลุมนะครับ ต่างๆ มากมายที่เป็นประตูและเป็นปัจจัยที่ทำให้เหล่าสมาชิกที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัท joinAndCoin นั้นประสบความสำเร็จนะครับ คราวนี้เราจะมาแนะนำระบบเครือข่ายผู้บริโภคนะครับกับแผน Balance Team นะครับซึ่งเป็นแผนการจ่ายเงินแบบรายวันนะครับ จ่ายรายวันคือจ่ายทุกวันนะฮะอันนี้จ่ายจริงๆ จ่ายทุกวันเลยนะครับ แผน Balance Team คือเป็นแผน balance balance แปลว่าทำให้เท่ากันนะครับ มีซ้ายและมีขวานะครับ การเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท joinAndCoin นะครับ มีวิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็คือท่าน เสียเงินค่าสมัครเพียง 450 บาทนะครับ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ตลอดชีวิตแล้วนะฮะนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับในการสมัครเป็นสมาชิกนั่นก็คือ ท่านจะได้รับตัวอย่างนะครับ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง1ขวดนะครับมูลค่า 650 บาทฟรีนะครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วฮะนะครับ ส่วนลดในการซื้อสินค้า 20-25% แคตตาล็อกคู่มือนะครับ แล้วก็รหัสนะครับในการที่จะ ใช้ในการ ดำเนินธุรกิจหรือติดต่อกับ บริษัท joinAndCoin ของเรานะครับสำหรับการสร้างรายได้ในเชิงธุรกิจนะฮะหรือการเป็น distributor ของบริษัทนั้น มีวิธีการทำการตลาดหรือแผนการตลาดหรือแผนการทำงานง่ายๆ แค่เพียง 2 ข้อเท่านั้นเองก็คือข้อที่1นะครับท่านต้องทำตัวเองนะครับให้เป็นผู้บริโภคสินค้า หรือว่าจะซื้อไปใช้ หรือว่าจะซื้อไปทำอะไรก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ได้จำกัดระยะเวลานะครับ คือทำตัวเองให้มีคะแนนสะสมครบ 3,825 คะแนน นะครับ และทำข้อที่ 2 คือแนะนำคน 2 คน เห็นไหมครับ การสร้างรายได้ในธุรกิจนะครับ ในแผนรายวันหรือคือจ่ายทุกวันเนี่ย มีวิธีการทำงานง่ายๆนะครับ เพียงแค่ 2 ข้อคือ 1. บริโภคสินค้าให้มีคะแนนสะสมครบ 3,825 คะแนนนะครับ 2. แนะนำคน 2 คนเห็นไหมครับทำแบบง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับต้องพูดถึงแผนธุรกิจในการทำธุรกิจนะฮะเราบริโภคสินค้าเพื่อให้ได้ระบบมาเท่านั้นเองนะฮะนะครับ วันนี้เราจะยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นเรานะครับสีเขียวๆนี่นะครับ แผน balance team คือแผนทำให้เท่ากันจับคู่จ่ายก็คือซ้ายและขวานะครับ จะสังเกตที่ตัวหุ่นนะครับ ซ้ายและขวาแล้วก็มีเส้นสีน้ำเงินตรงกลางเห็นไหมครับนะครับ วันนี้เราทำตามระบบข้อที่ 1 คือ ซื้อสินค้ามาบริโภคหรือจำหน่ายหรือเอาไปทำอะไรก็ได้ ให้มีคะแนนสะสมครบ 3,825 คะแนนนะเราก็จะมีคุณสมบัติเป็นตำแหน่งโกนะครับในการทำตามระบบข้อที่ 1 ข้อที่ 2 แนะนำคน 2 คนให้เป็นเหมือนเรานะครับ ทางด้านซ้าย นะครับ บริษัทจะนับให้ 1 คะแนน แนะนำคนทางด้านขวาให้เป็นเหมือนเรา ก็คือมีคะแนนสะสมครบ 3,825 คะแนนนะครับ ก็จะมีคะแนน 1 คะแนน สรุปนะครับ เราแนะนำคน 2 คนทำตามระบบข้อที่2นะฮะเราก็จะมี คะแนนซ้าย 1 ขวา 1 นะครับ ตอนนี้เรามีคู่แล้วนะครับเมื่อเรามีคู่บริษัทก็จะจับ คู่จ่ายให้เรา 1,000 บาทใน 3 วันทำการผ่านมานะครับ โดยมีการหักภาษี 5% นะครับก็จะคงเหลือประมาณ 950 บาท เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นะครับ ผู้ที่เราชักชวนนะก็ไปทำตามระบบข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับ เพราะว่าได้ทำตามระบบข้อที่ 1 ไปแล้วนะ คือชักชวนคน 2 คนนะฮะ ก็จะส่งผลให้มีคะแนนซ้าย 1 ขวา 1 นะครับ ก็จะได้รับเงิน 1,000 บาทนะครับนะคนที่ 2 ก็ไปชักชวนคนซ้าย 1 ขวา 1 นะครับนะก็จะมีคะแนนซ้าย 1 ขวา 1 ก็จะมี 1 คู่นะครับ 1 คู่บริษัทก็จ่าย 1,000 บาท หรือว่าจ่ายทุกครั้งเมื่อมีคู่นะครับคราวนี้ที่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหรือว่าเป็นสิ่งที่ หลายๆคนชอบเลยก็คือว่า วันนี้นะครับใต้องค์กรของเราขยายงานออกไปนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำเองบริษัทนับให้ด้วย สรุปด้านซ้ายของเรามี คนเข้ามา2นะครับด้านขวาของเรามีคนเข้ามา2บริษัทก็จับคู่ นะคือ2คู่จ่าย 2,000 ให้เราในวันถัดมาเห็นไหมครับนะครับถ้ามีเข้ามาซ้าย4ขวา4ก็จ่าย4คู่ก็คือ 4,000 บาทเห็นไหมครับ นะมีเข้ามานะครับซ้าย10ขวา10ก็จ่าย 10,000 บาทเห็นไหมฮะจ่ายทุกวันนะฮะ นะครับสูงสุดเราจ่ายไม่เกินวันละ15คู่หรือ 15,000 บาทต่อวันนะครับหรือเดือนละไม่เกิน 450,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเกินกว่านั้นบริษัทจะไม่จ่ายนะครับ ผลงานของเรานะครับหลังจากที่ทำไปแล้วจะถูกนับสะสมไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเดินทางมาถึง600ซ้าย600ขวานะครับบริษัทจะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง manager รับค่าบริหารทีมนะครับเป็นเงินรายเดือนจำนวนเงิน 15,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จะนับสะสมให้ไปอีกนะครับเมื่อมีคะแนนหรือว่ามีโกเพิ่มนะครับ 1,800 ซ้าย 1,800 ขวาซึ่งเกิดจากการทำงานของทีมงานของเรานะ บริษัทจะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง Director หรือว่าเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรับค่าบริหารทีม 50,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นทีมงานของเราทำงานสะสมไปเรื่อยๆใครวิ่งเร็วก็ถึงเร็วใครเดินก็ถึงช้าหน่อยนะครับมีคะแนนซ้าย 4,200 ซ้าย 4,200 ขวาบริษัทแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง President หรือว่าประธานฝ่ายการตลาดรับค่าบริหารทีมรายเดือนเดือนละ 100,000 บาทนะครับเห็นไหมครับโดย ค่าบริหารทีมทั้งหมดทั้ง3ตำแหน่งนะฮะคำนวณจากการนำผลกำไรนะครับจากยอดการขายทั่วโลกนะครับนำมาหารด้วย 4.5% มาจ่ายให้กับ Manager 1 point Director 3 point และ President 7 point นะครับเป็นจำนวนเงินดังกล่าวนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะยังมีประกันอุบัติเหตุให้มูลค่า1ล้านบาทนะครับ สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยในแผนงานของเราในครั้งนี้ก็คือว่า ธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับตำแหน่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาวันนี้นะครับสามารถเป็นมรดกตกทอดวันนี้ถ้าเกิดท่านดำรงตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Manager Director หรือ President นะครับหากท่านไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วนะครับ บุคคลที่ท่านใส่ชื่อไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าเป็นทายาทหรือเป็นน้องเป็นพี่เป็นแม่นะครับจะเข้ามารับมรดกนะครับคือตำแหน่งที่ท่านเป็นใน จอยคอยของเราไปทันทีนะครับยกตัวอย่างวันนี้ถ้าท่านเป็น President นะครับรับค่าบริหารทีมเดือนละ 100,000 บาทแล้วก็รายได้ที่เกิดจากองค์กรนะเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านมีลูกเล็กๆอายุสัก1 ขวบ นะครับซึ่งท่านระบุไว้ในตารางรับผลประโยชน์แล้วท่านไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วนะครับบริษัทจะจับชื่อลูกของท่านที่อายุ1 ขวบอาจจะเป็นเด็กชายกนะครับมารับตำแหน่ง President รับรายได้เสมือนกับท่านยังมีชีวิตอยู่เลยเห็นไหมครับ ครับคราวนี้เราจะมาทดลองดูรายได้นะครับทดลองดู แผน1แตก2นะครับลองดูสิครับวันนี้นะครับเราจะชวน1แตก2นะครับในเดือนที่1นะครับเราจะรับรายได้ 1,000 บาทเห็นไหมฮะในเดือนที่2นะครับเราจะรับรายได้ 2,000 บาทในเดือนที่3นะครับเราจะรับรายได้ 4,000 บาทในเดือนที่4นะครับเราจะรับรายได้ 8,000 บาทอันนี้1แตก2นะฮะ ในเดือนที่5เราจะรับรายได้ 16,000 บาทในเดือนที่6เราจะรับรายได้ 32,000 บาทเห็นไหมครับระบบจะทวีคูณนะฮะ1แตก2 1แตก2ไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ให้เราเนี่ย มี เขาเรียกมีมูลค่าของจำนวนที่เพิ่มทวีคูณเห็นไหมครับใน 14 เดือนท่านก็สามารถที่จะขึ้น ตำแหน่งต่างๆได้แล้วไม่ว่าจะเป็น Manager Director แล้วก็ President เห็นไหมครับแค่1คนรับผิดชอบเพียงแค่2คนเองเห็นไหมครับ นะครับวันนี้เราทำงานทุกวันนี้นะเราก็ มีความหวังแล้วเราก็มีเป้าหมายว่าเราทำเพื่อใครนะครับวันนี้เราจะทำเพื่อ คนนี้หรือว่าเราจะทำเพื่อคนนี้ฮะลองดูซิครับว่าคุณจะทำเพื่อใครนะครับครับทำให้ลูกสร้างอนาคตให้ลูกนะครับหรือว่าจะตอบแทนพระคุณเห็นไหมครับนะครับ นะฮะวันนี้ ทีมงานของเรานะครับจะมีทีม Success หรือว่ามีทีมที่คอยช่วยสนับสนุนนะครับในด้านออฟไลน์นะครับกลุ่มงานเขียวหวานกรุ๊ปนะครับเป็นธุรกิจที่เหมาะกับวัยทำงานนะครับทำเพียงแค่นี้เองนะครับหนึ่งไม่ต้องบอกสินค้ามากมายนะครับไม่ต้องบอกจำนวนเงินไม่พูดเยอะนะครับทุกคนต้องทำความเข้าใจด้วยตนเองนะครับห้ามคิดแทนคนอื่นนะครับไม่ขายสินค้าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ท่านรวยเป็นทางลัดนะครับหากอยากรู้ต้องฟังเองนะครับ เรามีทีมมาช่วยสนับสนุนคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของบริษัทหรือว่าจะเป็นทีมงานออนไลน์ของ jcinter.com ของเรานะครับ เห็นไหมครับวิธีการทำงานของทีมงานของเราเนี่ยทำง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรเลยนะครับคราวนี้เราจะมายกตัวอย่างการลงทุนแบบ7รหัสเห็นไหมฮะ การลงทุนแบบ7รหัสนี้ก็จะมีผลประกอบการหรือการได้รับการทำงานที่ค่อนข้าง เยอะแล้วก็มากมายพอสมควรนี่เราจะส่งตัวอย่างแบบคร่าวๆนะครับว่าวันนี้ถ้าเราทำงานแบบ7รหัสเราก็จะได้รับผลตอบแทนที่ มากขึ้นกว่า1รหัสแน่นอนเห็นไหมครับ นะครับวิธีการทำงานของเราก็จะเป็นวิธีการทำงานแบบง่ายๆทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราก็จะมาพูดถึงกับวิธีการทำงานที่การทำงานโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ออนไลน์เข้ามาช่วยสนับสนุนในการทำงานของทีมงานของเรานะครับในช่วงที่2นะครับสำหรับช่วงที่1นี้ผมขอจบ การบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ สงสัยหรือมีความข้องใจหรือต้องการที่จะซักถามก็สามารถที่จะพิมพ์มาในกระดานบอร์ดได้เลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงที่2กับวิธีการทำงานในระบบออนไลน์ครับ